ขนมไทยไหมจ้าทองหยิบทองหยอดฝอยทองมีหมดเลยจ้าหวานหวานทุกอันเลยจ้า
คุณหนูจริงด้วย
ไม่เอาเหรออุ๊ยอุ๊ย ใจบ้าทำไมไม่ใช่เนี่ยไปปล่อยด้วยไปไป ไปไปไป เออนี่ปล่อยทำไมเถอะนะฉันขอร้องนะฉันไม่มีเงินให้พวกคุณปล้นหรอกนะ
มุก ลูกสาวแม่ ในที่สุดแม่ก็เจอลูกสาวแม่สักทีคิดถึงจังเลย
คุณหนูครับ คุณหนูเป็นทายาท เค แอล เค ที่หายตัวไปครับ
นี่จ้ะ แม่เตรียมกระเป๋าแบรนด์เนม ไว้รับขวัญหนูอะ
อืม คงแพงน่าดู
นี่ด้วยจ้ะ บัตรเครดิตวงเงินห้าล้านบาท เอาไว้กินขนมเล่นๆเดือนหนึ่งก่อนนะ
ห้าล้านกินขนมเล่นเล่นเดือนนึง
โอ้ยถ้าไม่พอเดือนหน้าแม่เพิ่มให้เป็นสิบล้านแล้วกันนะ
พอ เร็วค่ะ
หนูสนใจ จะไปบริหารบริษัทแม่ไหม
มัน เร็วไปนะคะคือหนูยังไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะให้หนูไปเรียนรู้กับพี่พนักงานก่อนได้ไหมคะ
แจ๋ว ลูกแม่เนี่ยไอเดียดีจริงๆเลยอยากเรียนรู้จากพนักงานอยากทำตัวสามัญชนเริ่มจากศูนย์เก่งมากลูก
สองคนนี้ใครอะคะแม่
บริการแม่เองจ้ะ
ให้
เรื่องค่าเช่าห้อง ผมขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สกปรกไม่ต้องกิน อืม อืม
ขอบคุณนะเอ้ยคุณเดี๋ยวก่อน คุณเดี๋ยวก่อนคุณ
ท่านประธานบอกว่า ถ้าคุณชายไม่รีบกลับไปแต่งงานกับคู่หมั้นที่เตรียมไว้ให้ ท่านประธานอาจจะอายัดบัตรของคุณชายทั้งหมดเลยนะครับ
ฟังนะ ยังไงฉันก็ไม่กลับไปฝากบอกแม่ฉันด้วยนะว่าฉัน ได้งานใหม่แล้ว
คุณวินคะ ได้ข่าวนี้หรือยังคะ ทายาทหญิง เค แอล เค ที่หายตัวไปนานเนี่ย ตอนนี้เขาตามตัวเจอแล้วนะคะ แถมจะมาทำงานที่บริษัทเราด้วย
อืม ฉันว่านะ ถ้าฉันทำตัวดีๆกับคุณหนูเนี่ย ท่านประธานต้องเลื่อนตำแหน่งให้ฉันแน่เลยว่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆ ฉันชื่อไอซ์นะคะ เป็นพนักงานใหม่ค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คุณวินคะ กระเป๋าอันเนี้ยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ต้องเป็นคุณหนูแน่
ฉันว่าใช่แน่ๆเลย ดูจากชุดกับกระเป๋าเนี่ยดูแพงมากเลยอะ <laughs> สวัสดีครับคุณหนู ไม่ใช่คุณไอซ์ <laughs> ผมรู้เรื่องตัวตนของคุณหนูดีนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครเลย
ฮะ ค่ะ รู้ก็ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่ๆชื่อมุกนะคะ มาทำงานวันแรกค่ะ
ๆสะพายกระเป๋าแบรนด์เดียวกับคุณหนูเลยค่ะคุณวิน
ใช่ ฉันว่าซื้อของปลอมมาแน่เลย
จริงๆ มองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วนะคะ ว่าเป็นของก๊อปเกรด A อะค่ะ
ไม่ว่ากระเป๋าหนูจะของแท้หรือว่าของก๊อปเนี่ย หนูก็ไม่สนใจหรอกนะคะ เพราะแม่หนูซื้อให้ค่ะ และอีกอย่างพวกพี่ๆควรพูดจาให้เกียรติหนูบ้างนะคะ
เหรอคะ งั้นก็ยอมรับมาตรงๆสิคะว่าเป็นของก๊อป พอดูจากการแต่งตัวแล้วนี่ไม่น่าจะมีปัญญาซื้อของจริงนะคะ
นี่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง กล้าสะพายกระเป๋าเหมือนคุณหนูได้ยังไง
ใช่ กล้าพูดจาแบบนี้กับคุณหนูได้ไงฮะ
แล้วนี่เธอมีอะไรจะพูดกับฉันอีกไหม
นี่ เธอเป็นแค่เด็กใหม่เนี่ยมาพูดจาแบบนี้กับคุณหนูได้ไง อยากโดนไล่ออกเหรอ
คุณ ไม่ว่าเธอจะใช้กระเป๋าของก๊อปเกรด เอ หรือกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้ แต่คุณก็ไม่ควรต่อว่าเธอขนาดนี้นะครับ
แล้วนี่นายเป็นใครอีกฮะ
ผมชื่ออดิเทพครับ เป็นพนักงานใหม่
อะไรนะ
ไม่ชอบพูดซ้ำครับ
นายกล้าพูดว่าฉันแบบนี้เนี่ยนะ
นี่ พวกเธอสองคนกล้าพูดจาแบบนี้กับคุณหนูได้ไงฮะ นี่เป็นเนื้อหา ที่พวกเธอต้องไลฟ์สดขายพรุ่งนี้ ถ้าขายไม่ได้ตามยอดแล้วก็โดนไล่ออกแน่
นี่เป็นงานที่ท่านประธานให้ความสำคัญ ใครอยากให้พวกแกไปต่อว่าคุณหนูล่ะสมน้ำหน้า
ได้ค่ะ พวกเราสองคนทำได้ค่ะ
ถ้าไม่ได้ตามเป้าด้วยล่ะ <laughs> คุณหนูครับ ไม่ทราบว่าจะจิบกาแฟหรือว่ากินของว่างก่อนทำงานไหมครับ
ได้เหรอคะ
ได้ได้ครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
อ๋อเชิญเลยครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับ
นาย ฉันชื่อมุกนะ เพิ่งมาทำงานวันแรก แล้วก็ ขอบคุณสำหรับเมื่อกี้ด้วยนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อตินะครับ เพิ่งทำงานวันนี้วันแรกเหมือนกัน
อืม
ขอบคุณสำหรับ ขนมปังด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
คุณ
อืม
นี่มันก็เย็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวคุณเอง
โห ลำบากขนาดนี้แถมยังเป็นคนดีอีกด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร นี่ พกข้าวต้มมัดมาด้วย ฉันทำเองเลยนะ ฉันเข้าใจนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ฉันก็เคยลำบากมาก่อน เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย ฉันยังเป็นแม่ค้าขายขนมหวานอยู่เลย กินเลยกินเลยแบ่งกัน
ขอบใจนะ ถ้าเงินเดือนออกเนี่ย เดี๋ยวผมเลี้ยงคุณเอง คุณอยากกินอะไร คุณบอกผมได้เลยนะ
อืม
อ่ะ ให้
อืม
แบ่งกันแบ่งกัน
คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย ว่าเขาจะลำบากขนาดนี้อ่ะ ฉันยังไม่ค่อยหิวเลยอะอะ กินอีกชิ้นก็ได้
แน่ใจ
อืม
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก กินเยอะๆเฮ้ โอเค เฮ้ยเสร็จสักที เฮ้ยกลับบ้านกันเถอะ
แกเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับฉันก่อนนะ พวกแกเสร็จฉันแน่
อาติ จัดของเสร็จยัง
เรียบร้อย
โอเค ใกล้เวลาไลฟ์สดละ ทำนะโอเคโอเค
เร็วๆหน่อย ใกล้ถึงเวลาไลฟ์แล้ว ถ้าพวกเธอสองคนทำได้ไม่ดี ทำได้ไม่ตรงตามเป้า พวกเธอสองคนโดนไล่ออกแน่
รู้แล้วค่ะ สคริปต์อยู่ในนี้เนาะ อาติ
หึ
ไหนอะสคริปต์
เฮ้ย หายไปได้ยังไงอ่ะ เตรียมไว้ให้แล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันเป็นแม่ค้ามาก่อนฉันว่ามันเหมือนกันแหละเดี๋ยวฉันจัดการเอง ต้องห่วงเริ่มแล้วนะ หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทุกคนนะคะวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่น เก้าจุดเก้า ค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ทุกคนเลยค่ะเช่นกันแดดตัวนี้เลยนะคะกันแดดของ Days ค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ ตั้งสามบวกบอกเลยว่ากันแดดดีมากเลยนะคะเนื้อครีมเนี่ยเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนนี่หญิงใช้ได้ชายก็ใช้ดีค่ะทุกคนทุกสีผิวเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ
มีคนสั่งครีมเยอะมากเลยอะ
ทุกคนสามารถกดตอนนี้ได้เลยนะคะ พวกเราสองคนไลฟ์สดเสร็จแล้วนะคะ
เหรอคะ ไลฟ์สดเสร็จแล้วเหรอ ไลฟ์โดยที่ไม่มีสคริปต์แบบนี้เนี่ยแล้วลูกค้าจะเชื่อใจได้ยังไงอะคะ ไม่ทำการบ้านเลยนะ
แต่พวกเราสองคนขายดีมากเลยนะคะ และอีกอย่างเนี่ยพวกเราสองคนมีสคริปต์ค่ะแต่ว่าสคริปต์หายไม่รู้ว่าใครขโมยไปอะค่ะพวกเราสองคนว่าจะไปดูกล้องวงจรปิดอยู่พอดีเลยขอตัวนะคะ
มุกอติ ฉันไล่พวกเธอสองคนออก
ใครกล้ารังแกลูกสาวฉัน ใครกล้ารังแกลูกสาวฉัน
ท่านประธานครับ คุณหนูครับ คุณหนูไม่ต้องกังวลแล้วนะครับท่านประธานมาแล้วผมจะบอกท่านประธานว่าให้ไล่พวกมันสองคนออกครับ ท่านประธานครับพวกมันสองคนกล้าต่อว่าคุณหนูแถมยังไลฟ์สดไม่ทำการบ้านด้วยครับท่านประธานต้องไล่พวกมันสองคนออกนะครับ
ไม่จริงนะครับท่านประธาน พวกเราสองคนทำการบ้านแล้วมิหนำซ้ำ ยังมีขโมยอีกต่างหาก
ท่านประธานครับ นางมุกเนี่ยกล้าสะพายกระเป๋าเป็นคุณหนูแถมจะเป็นของก๊อฟด้วยครับ
หนูบอกแล้วไงว่าแม่หนูซื้อให้อ่ะ
อ๋อแม่ซื้อให้เหรอก็แสดงว่าแม่ก็ไม่ใช่คนดีดิ
ทำไมคุณวินพูดแบบนี้ล่ะคะ
ท่านประธานครับต้องไล่พวกมันสองคนออกนะครับ
อ่ะเดี๋ยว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  แล้วคุณเอาอะไรมาวัดว่ากระเป๋าที่เขาถือเนี่ยของปลอม
ท่านประธานครับพนักงานกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยไม่มีทางซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมได้อยู่แล้วครับ
ฉันซื้อให้เอง
กระเป๋ามุก ท่านประธานซื้อให้เหรอคะ
ใช่ ฉันซื้อให้เอง ใครมีปัญหา
คุณหนูครับ อธิบายอะไรหน่อยสิครับ
พี่ก็อธิบายเองสิ
มุก เป็นลูกสาวฉัน แล้วก็เป็นทายาทของบริษัท เค แอล เค ที่ฉันให้ลูกสาวฉันปกปิดตัวตน เพราะว่าเขาจะได้เรียนรู้งานในบริษัท แต่มันกลับทำให้พวกคุณทุกคนเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา
ท่านประธานครับ คือคือว่า เราเราโดนผู้หญิงคนนี้หลอกครับเขาหลอกเป็นลูกท่านประธานนะครับ
ใช่ค่ะผู้หญิงคนนี้หลอกพวกเราหมดเลย
นี่ พวกพี่สองคนจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่เคยบอกเลยว่าฉันเป็นลูกสาวท่านประธานอะพวกพี่สองคนโมเมกันไปเองต่างหาก
แต่คุณก็ไม่เคยปฏิเสธไม่ใช่เหรอครับ แถมยังชอบใช้อำนาจอีกด้วย และ โยนความผิดให้กับคนอื่น
คุณวิน คุณเป็นผู้จัดการแต่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ฉันไล่คุณออก ส่วนเธอ แอบอ้างตัวเป็นลูกสาวของฉัน อย่าหวัง ว่าจะได้ทำงานในวงการนี้อีกเตรียมตัวรับหมายศาลจากทนายของฉันได้เลย ข้อหาทำให้ลูกสาวฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง เธอ อย่าคิดว่าจะรอด ฉันไม่เลี้ยงไว้หรอกไล่ออกเหมือนกัน เชิญ
คุณวิน
กระเป๋าแค่นี้ไม่คุณวินไม่ออก วันนี้ลูกไลฟ์ขายของใช่ไหม ไหนเรามาดูยอดไลฟ์ขายของของวันนี้กันดีกว่านะ โอ้โห วันนี้ยอดขายทะลุห้าล้านเลยเหรอ ห้าล้านห้าล้านเก่งมากเลย ขายเก่งนะเนี่ย
นี่นาย ฉันขอโทษนะ ที่ฉันไม่ได้บอกความจริง เรื่องที่ฉันเป็นลูกสาวของประธานบริษัทน่ะ คือจริงๆแล้วฉันก็เพิ่งรู้ว่าฉันเนี่ย มีแม่ แล้วก็มีแม่เป็นประธานบริษัทอีก
ไม่เป็นไรครับ เข้าใจ
อ้าว ส่วนเรื่องที่นายค้างค่าเช่าเนี่ย เดี๋ยวฉันจะสู้นะ เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเช่าให้นายเอง
ฮะ ค่าเช่า คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงครับ
เธอหน้าไม่ต้องอาย ฉันมีของจะให้ด้วย เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปเอาของแป๊บนึงนะ
ฉันดีใจนะ ที่เห็นลูกสาวฉันมีความรักสักทีอะ
เอ่อท่านครับ ทำไมผู้ชายคนนี้หน้าคุ้นๆมากเลยอะครับ ผมนึกออกแล้วครับ เขาเป็นคู่หมั้นของคุณหนูไงล่ะครับ
หรอ งั้นก็ดีเลยสิ
พ่อครับ ผมจะแต่งงานก็ได้นะครับ แต่ผมจะแต่งงานกับลูกสาวคุณกิ่งแก้ว ทายาทเพียงคนเดียวของบริษัท เค แอล เค เท่านั้น
ดีเลยลูก งั้นเดี๋ยวพ่อนัดเจอให้ทันทีเลย
ครับพ่อ
แม่จ๋า
มาแล้วเหรอลูก เยอะแยะเลย
อย่าบอกนะ ว่าทั้งหมดนี้เนี่ย แม่ยกให้หนูหมดเลยอะ
คู่มั่นหนูส่งมาให้จ้า
ไม่ มุกไม่เอา แล้วมุกก็ไม่เอาคู่มั่นด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมุกทำไมไม่ เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณพี่ ลูกสาวฉันนะไม่ยอมไปเจอคู่มั่นเลยอ่ะ บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาคู่มั่นท่าเดียวเลยอ่ะ เนี่ยวิ่งออกบ้านไปละสงสัยนะหนีไปขายขนมหวานที่ตลาดอีกแน่เลยอ่ะ คุณพี่คะเอางี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ให้ลูกชายคุณพี่ไปเจอกันที่ตลาดเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเป็นแม่ค้าขายขนมอยู่ที่ตลาด สบายใจกว่าทำงานที่ออฟฟิศตั้งเยอะ
อ้าว นี่นางมุกนี่นา ทำไมถึงกลายเป็นแม่ค้า อย่าบอกนะว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ออกมาเนี่ยคือมันไม่ใช่ถูกไหมไม่ใช่ลูกประธานถูกไหมอะไรกลับมาเป็นแม่ค้าจนๆถูกปะ
แล้วไงอ่ะเป็นแม่ค้าแล้วไงอ่ะ
ก็ไม่แล้วไงหรอกแต่ฉันแค่แค่สงสารไงจากคุณหนูไฮโซกลายมาเป็นคุณหนูโลโซตกอับแถมไม่มีคนเอาอีกอ่ะ
ใครบอกว่าฉันไม่มีใครเอาหรอจ๊ะ
แล้วไหนล่ะจ๊ะ
ที่รัก นี่ไงแฟนฉัน
นี่มุกยอมรับผมเป็นแฟนแล้วเหรอเนี่ย
ช่วยแกล้งเป็นแฟนหน่อยดิ
ได้ สวัสดีครับ ผม แฟนมุกครับ
เดี๋ยวนะ นายคนที่ไลฟ์สดกับนางมุกวันนั้นถูกไหม สงสัยนี่โดนไล่ออกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สภาพแบบนี้นี่น่าจะยังหางานใหม่ไม่ได้ถูกปะ นายรู้จักบริษัท เค แอล เค ปะบริษัทที่มันยักษ์ใหญ่เลยอะนั่นแหละบริษัทนั้นเนี่ยแฟนฉันเป็นผู้จัดการอยู่แต่ถ้านายมาอ้อนวอนขอฉันสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวฉัน บอกแฟนฉันเนี่ยให้รับนายเข้าทำงานก็ได้
ดีเลยครับผมอยากทำงานที่บริษัทนั้นมากช่วยบอกแฟนคุณหน่อยนะครับ
ได้สิ แต่ว่า นายต้องก้มลงกราบเท้าฉันก่อนนะฉันจะได้พิจารณาบอกให้แฟนฉันเนี่ยรับนายเข้าทำงานในตำแหน่งรปภไง แล้วเธอล่ะสนใจด้วยไหม
ไม่สน ฉันไม่สนหรอกนะว่าแฟนแกจะใหญ่มาจากไหน แต่ฉันไม่ยอมให้แกเนี่ยมารังแกคนอื่นอีก
แกทำร้ายฉันแบบนี้เหรอ
เอามาดิแกตบฉันต่อยนะเอาดิเอาไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ช่วยด้วยสองคนนี้จะทำร้ายฉันนะจัดการหน่อยนะ
คุณคุณอติสวัสดีครับนี่คุณอติมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับเนี่ย
พัดฉันคุยกับคุณอยู่นะฉันบอกให้จัดการมันไง
คุณพัด สวัสดีครับ ผมได้ข่าวมาว่า คุณเนี่ย มีอำนาจมากเลยเหรอครับในบริษัท
อ๋อไม่มีครับคุณอติไม่มีอำนาจอะไรเลยครับ คุณอติอย่าไปฟังแฟนผมเลยนะครับแฟนผมเขาก็พูดมั่วซั่วแบบนี้แหละครับ
จริงเหรอครับแต่เมื่อกี้แฟนคุณบอกว่าให้ผม ลงไปกราบเท้าเพื่อที่จะให้ผมทำงานตำแหน่งรปภที่บริษัท
ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับคุณอติ นี่พูดแบบนี้กับเจ้านายฉันได้ไงฮะ
คุณกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันได้ยังไงฮะฮัทหันไปไหนแล้วคุยกันก่อนสิฉันพูดกัน
นี่ ถ้าฉันโดนไล่ออกเนี่ยเตรียมเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านฉันได้เลย
คุณพัด
คุณอติ
พัด
เดี๋ยวก่อนครับ
นี่คุณเป็นทายาทของบริษัท เค แอล เค เลยเหรอ โทษนะ แล้วทำไมคุณถึงใช้ชีวิตแบบ จนๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมจนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีแวบหนึ่งอะนะที่มันแบบแวบ
มุก มุกโอ๊ย ออกจากบ้านมาทำไมอะแม่เป็นห่วงนะตามหาแทบแย่เลยอะไม่เอาทีหลังไม่ทำแบบนี้ไปกลับบ้านกัน
อุ้ย ไม่กลับ
ฮะ
หนูไม่กลับไปหาคู่มั่นของแม่หรอกนะเพราะหนูเนี่ย มีแฟนแล้ว
อย่าบอกนะ ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ แฟนลูก แต่งวันไหนดีอะ
แม่แม่ไปพูดอะไร มันเร็วเกินไป
ก็เนี่ยคู่มั่นที่แม่จะพามุกไปเจออะก็คุณอติเนี่ยแหละ แล้วของขวัญเมื่อเช้าอะคุณอติก็เป็นคนซื้อให้มุกเองนะ คนนี้เลย
ผมชอบคุณนะครับ
ฉันว่ามันเร็วไปอะค่ะ จริงๆฉันก็ชอบคุณนะคะ แต่ว่าฉันขออีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึง
นิดนึงคือหมายความว่าไงครับ
คุณยังไม่จีบฉันเลย คือฉันดูซีรีส์มานะ คือพระเอกกับนางเอกมันจีบกันแบบน่ารักน่ารักน่ารัก ฉันอยากมี moment อย่างนี้บ้างอะจีบฉันหน่อยนะ จีบฉันอีกนิดนึงโอเคไหม
แม่ก็อยากเห็นบ้างอะนะ
ได้สิครับ